สบายดีพี่น้องที่ฮักแพง แม่เว้าผิด <laughs> สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน หลังจากส่อนมาแล้วก็สิมาเฮ็ดกิน บาดนี้กินซุมอยู่เถียงป้านุ้ย พ่อน้องมินเลือกถ่าอยู่ ไปดู ใส่เกลือแล้ว กุ้งฝอยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นี่มาก้อยใส่บักกอก กุ้งฝอย
เต้นดองแดงพี่น้องเอ้ย
ใส่เกลือแล้ว
ยัง อันนี้ปลาซิวนี่ หมก โอ้ย ขนาดบ่ายข้าวฮ้อนพี่น้องเอ้ย นะ บ่ได้ตัวใหญ่
พอดีเลยเนาะ
เออ พอดี งามๆเลย เว้าก็ยังสั่นอยู่พี่น้อง
หนาว
หนาว
เบิ่งเลือกซอยก่อน
เย็น บ่แม่นหยังดอก หลานสาวก็มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หัวหยึงแท้ แม่น้องมิ้นสิก้อยพี่น้อง เลือกแล้วแล้วบัดนี้ เออ ทิโธ่ เบิ่งพี่น้อง อยากมืดแหน่จักหน่อย เนี่ย เต้นดองแดงดองแดงอยู่
คักอันนี้บักกอก
เนื้อหลายบ่
ได้มา
ของป้าหน่วยใหญ่นะ ป้าเอามาแต่ไสบุ
จำสิเผ็ด
พริกป่นลงพี่น้องเอ้ย ปูของหน่อยๆ เฮ็ดเผ็ด
ๆ มันจังนั้นเว้ย มันจังนั้นเบิด มันจะบ่เปลือง
แป้งนัวเนี่ย
โอ้ ใส่น้อยจะจ่อย
ข้าวคั่ว
อย่ามัน
คั่วลงพี่น้อง
นัวโพด
เจียวประหยัดว่าซั่น น้ำปลา นี่ใส่ปลาแดก น้ำปลาแหละจักหน่อย จวก
โอ้ย
ล้างเลย
เดี๋ยวพี่น้องใส่หอม อันเห็ดหอมก่อนแป๊บหนึ่ง
ผักพี่น้อง เน้นๆ มื้อนี้
เน้นๆ เลย
ผักเน้นๆ เลยว่าซั่น
เน้นๆ เลยนะ
เต็มกระซ้ำผักก็ได้ คักแน่นอน หั่นหอมก่อนว่าซั่น ซอยกันพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วตอนนี้นะ ผู้ข้าหิวแล้ว ทั้งสั่นทั้งหิว
หนาวไหม
เออ ทั้งสั่นหนาวทั้งหิวข้าว
มาพร้อมกันเลยพ่อ
เออ ผักกาดอิหยังล่ะเขาฮ้องนะ
กาดกูด
ผักกาดกูดบ่
แม่น
แล้วก็ผักซีพี่น้อง ผักกาดหื้นบ่ทางหลัง
แม่น
ผักกาดแหย่เด้พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นผักกาดแหย่เด้ แหย่ดังตวดๆ โลดนะฮะ
หอมแท้วะ
หอมลงพี่น้องบัดนี้
เด้หอมมันป้อมกันยังอยู่แล้วก็
พอแล้วปะ
พี่น้องเอ้ย เอาหอมลงนะ เตะดังห่วย
ๆ ดูมีสีสัน
อิ่มน้ำลายแล้วเฮานะ
ลักใส่ปลาแดกอะไรน้อยหนึ่งเลย
ใส่ปลาแดกหน่อยนึงบ่ ปลาแดกดิบลงจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มความนัวแล้วก็ได้กลิ่นปลาแดกหอมนะ
ลายเติบ ว่าน้อยผัดลายเติบเนาะ
ใส่หอมลงไปแห่งกะลาย แซ่บแน่นอนพี่น้อง
ป้าพี่น้อง คิดว่าสิน้อย
อ่ะ
มาปรุงบัดหลาย
สวดจานพี่น้องเอ้ย
เอาแบบเต้นหลายคุบเท่ากระตุกโลด
อ่ะ แซ่บแน่นอน
มะกอกกะลายแน่นะพี่น้อง ก็เลยใส่หลาย
บืนมะกอกเนาะ
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ผักเคิ่งกระตุก
ขากล้องเดี๋ยวมาว่า โอ้ย
เดี๋ยวก่อนสิเป็นตากล้องดอก
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องมาเด้อกินข้าวเถียงนาน้อยป้านุ้ยเด้อ
สำเร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย ผักเน้นๆ พี่น้อง
ให้ลุงนั่งกลางแล้ว
ยังไม่
พ่อตุ้ยสินั่งใส่ได้
ยังมาเจ้าน่ะ ถึงยังมาเคียงเคียงเอา
อาจารย์มานั่งตรงนี้เลย
บ่สุก สุกบ่ได้
บ่สุก หิวเลยนะพี่น้อง เฮาบ่ได้บอกลายใหญ่ฮะ กินซุ้มอยู่นะป้านุ้ยพี่น้องมื้อนี้ ทั้งว่าวทั้งสั่น
สั่นหิวบอกเฮา มาไม่ร้อยมา
กิน เป็นมือกล้อง
ครับ เป็นมือกล้องค่ะ เอากินทาพี่น้องเอ้ย
กินทา
หนูน้อยกับย่าน่ะ เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นกินแล้วนะ
ก้อยกุ้งน้อย
เออ เอาทิพเขามาไกลลงแน่นะ ก้อยกุ้งเต้นดองแดงมื้อนี้
กับผักสด
ๆ ผักสดๆ หลาย
ๆ จากสวน
สดจากสวนเลยป้านุ้ยว่า หาก็เก็บมาใหม่ๆ เลยเนาะ มะกอกก็สิเน้นในจังเนาะ กอกสามสี่หน่วยพี่น้องมื้อนี้
ครับ
ครับครับครับ
เป็นนักโทษข้าวหุ่นๆ ครับ แซ่บปะ
เยี่ยม
หลายมื้อเลยพี่น้องบ่ได้กิน
จ้ำปลาก็บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วเนาะ แล้วเวียกก่อน ไปตึกจ้ำ เฮายังว่าปั้นกินแล้วได้เฮาน่ะ
ถ้าพักจะรับนะกันโหดนำบ่ได้นะผมเนาะ
สลัดหรือผักกาดบูดเลย
รับไหนเหรอ
ไม่ได้
อืม ก็เดี๋ยวผักกาดบูดคือห้องยา
ก็ได้ลูกบ่แม่นนะ
บ่
แบบนึงนะ
มื้อน่ะมันยัง
คันมันแก่ก็อย่าขม
จะรับนะบ่
คันมันอ่อนเขาเนี่ย
ในสวนน่ะหดน้ำบ่ยังได้มันอยากขม
เราหดน้ำมักเลยค่ะ
บ่
น้ำมักอันนี้เป็นม่วงแม็กปลาแดก
โอ้
งาม
เฮ้ย ปุยมา
เต็มร้อย
คุยจะเล่น
ถ้ากินทั้งตันพี่น้องนะ เด้อ คุยได้ คุยได้ หยอกกันเด้อมิว มิว
เอ็มร้อยแล้วก็ใช่เนาะ
โอ้
เป็นนัวปลาแดกแล้วว่ะ
แล้วมาได้สูตรมาสิใส่เนาะ
อันกรุงเทพ
เอาไปลองดูละจ้ะ
ลูกสาวเรา
ผักเขียวงามบ่
เป็นหอดผักทุกอย่างในเรื่องแล้วก็ได้ผล มักอันพริกมักคาย
กุ้งก็อยู่กินเนาะ
พอดีมันโตบ่ใหญ่
กินย่างไปเลย
กิน
ของมันฮอดลงน้อง เอาบ่ฮอดเพื่อน
นั่งก็น้ำนั่งจังลูก
มันก็เริ่มแล้วเนี่ย น้ำจะมาอีกบ่หนาว
คือสิมาดู
อย่างว่า
โอ้ ขอโทษ
สงสัยฝนจะดีพี่น้อง ปีสิมาเนี่ย
หนาวอยู่บ่ยายเจ้า
หนาวบ่ยาวเจ้า หนาว หนาวแฮงพร้อมนะ
ป้านุ้ยสิได้เห็นหน้าหลายท่งแล้วกันวันนี้
แล้วจังได๋เขาหลาย
แต่ช่องคนบ่ปิดเขาเจ้า
จังว่า
ในปฏิทินเขาเจ้าว่า
แม่นครับ
เจ้าบอก
แม่นนะ สองคนนี่นะ
อ้าว ย่าแล้วลุง
กินได้ละ กับแม่นุ้ย
เพราะว่านี่มันก็จะเป็นไปแล้ว แล้วทางผักกาดเฮือนลองดู
เดือนนั้น
แซ่บเนาะกินกับผักกาดอันนั้นเนาะผักกาดนี่
แซ่บแล้ว
เข้ากันเนาะ
ผักกาดตดบ้านเขาเอิ้นผักกาดตด
ผักกาดแย่บัดเปิด
ทางมันนั่นมันเนี่ยอ้วนนั่นนี่แหละมันบ่ได้อันนั้นนะบ่ได้ขึ้นได้แง่นะ
ห้องประกอบต้นไม้บ่ไม่ร้อย
อืม
อ้อมนะแซ่บขนมนะ
เครือกับเครือต้นมา
อืม
ยายดอนเราบอกให้ว่าได้เราเป็นคนกินเนี่ยแล้วให้เอิญพระคอมสวรรค์เราอะ
ใช่ด้วย
คุยได้คุยได้ ไปมาเบิดอะไรไปเอา
บ่หลายบ่หลายเด็กจานนึง
ลำโยกต้าคือว่าโบราณนะ
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวว่าตอนเลือกแล้วกัน
แบบก้อยครับว่า
สวนจาน
จากไอ้เนี้ยเป็นอาญะพี่น้อง หยอกกัน
ช่วงนี้ผักหลาย
ผักลาย หนาพักได้ช่วงนี้ หนาพัก มาดูพักกันจ้ะ
หน้าฝนอึดพัก
มาผู้ใดละคืออ้วนฮะ
นั่นน่ะ
กินหาตาเชยอีก
แซ่บไปน้องเอ้ย หิว
เคยอีกว่าคำค่ะอ้วนนะ
มาเด้อ แล้วหิวจะเป็นจังซี่เนาะ บ่ได้วัง บ่ได้สนน้ำไผละ
มันสโลก
บ่ กินอย่างเดียว
อย่าเลย
อิ่มละ
เอา ไว้ดวงงัดเอา
ป้านุ้ยน่ะย่างไปย่างมาพี่น้องบ่ได้ย่าง
ให้มันลง
ถอยตั้งรักพี่น้อง ย่างให้มันลง
สไตล์เพิ่นพี่น้อง กินแล้วหวนอยู่ เพื่อนนะบ่ทันได้กินซ้ำเพิ่นนะมีแต่หวน หมู่เขาจะอิ่มนะ เพิ่นยังหวนอยู่ งัดเขางัดเขา มั่วคืองามเนาะ
อืม
เอาเนาะ
เหลือสองหมดเลย
เหลือสองคน
เจ้าเนาะ จำอย่างเดียวพี่น้อง
หายกันอีกเลย
ถือกันบ่ก็หานาที
โห กับหมอลายน่ะบ่
ไข่น้อยเด้
น่ะก็หมอลายอันนั้นน่ะ
คือหลายตัวครับ
สองเอา
เป็นตาสั่งอันนี้หมอนี่นะ ลูกมาเราเองบ่
ลองครับ ลองอ่านครับ มันก็แล่นออกมาตัวละพัน
อ้ายเราเอามา
ไปยังก็
อะไรวะ
เอ้
มันก็แล่นออกมาน่ะตัวละพัน
หน้าพนาปันสิง
แล่นออกมาเลยนะ
มันได้ออกมา ได้ออกมาน่ะตัวละพัน
ขายตัวละพัน บ่เอาแล้ว
หน้าปันสิง <laughs> ปลาทอดบ่เบิด
นั่นคือเอาพี่น้องเอ้ย งัดใส่งัดใส่ก็บ่เบิด
อยู่ใส่อยู่ใส่ <laughs> เขาก็
ลาเลยพี่น้อง เฮาก็สิไปซีมมันก่อนบัดนี้
ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี
แซ่บนัวหมดจอ